ธุรกิจครอบครัว บางครอบครัวเรียนรู้นอกจากเรื่องเขยสะใภ้ห้ามเข้ามาแล้ว ก็มีประเด็นอีก เริ่มเอามืออาชีพเข้ามาในธุรกิจครอบครัว มืออาชีพนี่ย้ำนะครับ บางทีมืออาชีพเก่งๆจริงๆ แต่พอมาอยู่ในธุรกิจครอบครัว มืออาชีพก็ไปต่อไม่ได้ หลายครอบครัวมีความพยายามที่จะใช้มืออาชีพเข้ามา แต่มืออาชีพอยู่ได้ไม่เกิน6เดือนก็มี อยู่ได้ไม่เกิน1ปีก็มี อยู่ได้ไม่เกิน2ปีก็มี เพราะอะไร เพราะพอเข้าไปอยู่ในธุรกิจครอบครัวเจ้านายหลายคน ในธุรกิจครอบครัวสวมหมวกหลายใบนะครับ เจ้าของสวมหมวกผู้ถือหุ้น เจ้าของสวมหมวกกรรมการบริษัท สวมหมวกเป็นผู้บริหารในตำแหน่งสำคัญ เจ้าของบางทีสวมหมวกเป็นเจ้าหนี้เงินกู้ให้กับธุรกิจครอบครัวด้วย ดูไม่ยากเลยไปดูในงบการเงิน ของบริษัท ถ้าเห็น ผู้ถือหุ้น ถ้าเห็นกรรมการบริษัท เห็นตำแหน่งสำคัญ เห็นเจ้าหนี้เงินกู้ ล้วนเป็นคนกลุ่มเดียวกันสันนิษฐานได้เลยว่านั่นคือธุรกิจครอบครัว นี่เองจึงเป็น สัญลักษณ์หรือเป็นเครื่องหมายที่บอกว่าธุรกิจครอบครัวมักจะมีปัญหาของการสวมหมวกหลายใบ ท่านยอมหรือไม่ถ้าหากว่าท่านสวมหมวกแค่บางใบ หมวกใบที่เป็นเจ้าของกิจการไม่สามารถจะเปลี่ยนให้คนอื่นถือได้แน่นอน